สวัสดีค่ะขอต้อนรับเข้าสู่ช่องแม่พีคนตอนนี้มืดมาแล้วทุกคนมืดดำไปเลย ช่างใหญ่ต้องรีบแล้วทุกคนตอนนี้นะ เพราะว่า ฝนตกแรงนะคะ น้ำก็จะสาดเข้าไปนะคะ ข้างในบ้านเนาะช่างใหญ่นะคะทุกคน
ตกอีกแล้ว
ก็จะทำรางน้ำกันนะทุกคนตอนนี้
ดูบนท้องฟ้าดิพี่น้อง
มืดมากเลยนะ
นู่นโอ้แม่พีดู
ใช่ดูมันมืดดำปีๆเลย
กำลังจะมาแล้วฝน
เพราะว่าถ้ามันมาแรงมากนะเมื่อคืนนี้ก็โหกระหน่ำทำเทลงมา
โอ้ดู ท้องฟ้าพี่น้องดู
มันมาแบบตั้งตัวไม่ทันเลยทุกคนถ้ามันมา
มาดูใส่รางน้ำแล้วนะตอนนี้
เอาได้ไหนครับ
ดูล่าสุด
เอาลงครับ ฟังเลยไหมคุณครับ
เอาบ้างเลยละ
มีบท
มันแก่มาเนี่ย ก็บอกกันไกลดี
ว้า
สิบ่ฮักสบ่
จับไว้เนาะ
เอาเลยครับเอาเลยครับ
ก็มีเหมือนเดิมนะคะ สามหนุ่ม ช่วยนะตอนนี้ ทีมงานนะคะลูกเทวดานั่นเองนะ แก๊งเทวดา
ก่อนจะทำส่วนอื่นนะคะ ก็ ทำรางน้ำก่อนอันดับแรกนะทุกคน เพราะว่าเห็นไหมนะทุกคน เนี่ย ชายคามันจะไปตกอยู่ตรง หลังคาหลังเก่านะคะ มันก็จะทำให้ฝนลงข้างในบ้าน
งานเข้าข้างในเป็นหยังครับลุง
แต่ถ้าเรามีรางน้ำเนี่ยมันก็โอเคนะ
ไม่เหมือนกันบอก
มันก็ไม่สามารถไหลเข้าไปข้างในได้
เรารู้แล้วแม่พี่ว่าเราจะไปตรงไหน
ฮะ ตรงไหน
นี่หยัง
เรามีที่ถ่ายแบบล่าสุด
โอเค
เหยียบเข้าไปด้วย
นี่แหละ
ทำมุมสูงเหรอ
สวยมากสวยมาก
โอ้โห ขออยู่มุมสูงกันแล้วกัน
ชัดเจนนะพี่น้อง
เดี๋ยวพี่ดันเดี๋ยวใจเย็นพี่ดัน
กลางขีด
เอาได้ไหน
กลางขีดที่รู้
เอาเลยป่ะครับ
แต้มเหล็กนะ
พี่ดันมาลงมาอีกหน่อยนึงนะพี่ดัน
แต้มเหล็กใส่บานี่เหรอ
เนาะ
จะแต้มเหล็กใส่บา
เดี๋ยวให้คนใหม่ให้แจกก่อน มันเบิ่งคนดูบนนี้พี่โก เอาเลย
นี่เห็นระดับไหม
ดีบิดไหลดีบิดไหล
เห็นระดับแล้วใช่ไหม
ดีบิดไหล
เอาให้มันตรงๆใช่ไหมครับ
รางน้ำใหญ่มาก
มันต้องต่ำลงนะตรงนี้น่ะมันสูงเท่ากันไม่ได้น้ำไม่
ทำไมมันใหญ่อย่างนั้น
โอ้แมนแมนแมนเนาะ
ไหลเลย น้ำไม่ไหลเลยมันต้องต่ำลงนิดนึง
อ๋อนี่
ต้องกดต่ำๆลงนิดนึงเด้
เอาขีดเลยพี่จิโก ไม่ต้องเงี้ยเอาประมาณนี้แหละ
มันต้องต่ำกว่า เอาลงมา
เนี่ยจะมาแล้วจะมาแล้วจะลงเม็ดแล้ว
จะจ้าแล้วนะ
จะทันไหม รางน้ำจะทันไหมเนี่ย
ใส่รางน้ำจะทันฝนตกไหมตอนนี้เมฆเริ่มมาแล้วมืดตื้อไปหมดแล้วตอนนี้
เอาน้ำมาออกว่าโลด
รางน้ำ
ใหญ่มาก
รุ่นไหนวะเนี่ย
ทางใหญ่ถึงก็ตกใจ
เอาเล็กมาเจ้าวันนี้เล็กนิ้วเจ้านี่เล็กนิ้ว
โอ้ย
ตัดจากเส้น
นี่นะ เส้น
ลงเบิร์ดเลยบอกปุ๊
เส้นเดียวพอแล้ว วันแรกได้ความว่าเองนะแต่ว่าตัดอีกนะ เอา
ส้นเลยบ่
ไปเบอร์เรื่องนี่ตัด ขีดมากำขีดเท่าไหร่
เดี๋ยวมาพี่เด้อคนจะสูบยาเด้อไปทางคุณเด้อ
เลยเสา
ไหนไหน
70
มาปฏิวัติเอาเนี่ยมั้ย ครับนี่แหละมั้ย
เดี๋ยวมาเบิ่งคอยเด้อคนจะสูบยาเด้อ
ผู้ใดมาเทไปนี่เนาะ
จังหวะ
จักโคตรขี้ดื้อแท้เหรอ
เดี๋ยวครับเดี๋ยวผมจะเก็บครับ
ขอบอีเรื่องเนาะเทวดาเอ้ย
โอ้ยทดสอบอีกแล้วลุง
ฝนลงเม็ดแล้วเด้อ
มาแล้วมาแล้ว
เอา
จะทดสอบรางน้ำอีกแล้ว ตอนมุงหลังคาก็มุงเสร็จก็ทดสอบ
รับน้ำใช่ไหมรับน้ำมั้ง เต็มแล้วบ่ เต็มโอ้ยปักไฟยังมาแต่ใส่แล้วสูงหลายขนาด ต่อลงไปไฟเบอร์ทั้งใต้เด้ป่ะนี่ คนที่บ่เยี่ยมหัวน่ะ
โอ้เดี๋ยวครับมันมีเวลาไอ้ มีเวลาอยู่เดี๋ยวผมเมียนอันนี้ซะก่อน
โดนเลยโดนเลย
ไปเก็บก่อนนะ
บ่
เอาระดับน้ำหน่อยมะ ทำ นี่น้ำนี่
ผู้ใดมาสะไว้นี่คือโคตรขึ้นอยู่
ก็จะถามหาอยู่บ่ได้ว่าทราบไปมา เจ้านั่นล่ะเพราะว่า
แม่นี่
หน้าตาคล้ายๆเจ้านี่ล่ะ
แม่นอยู่ หน้าตาคือเงาะป่าเลย
โอ้ยเดี๋ยวเมียนก่อน
กำลังตามหารถจะหน้าอยู่ข่อยว่า
อัน เอาสีนี่บ่ชิดเขาแต้มที่เขาจะเอานี่ขึ้นไปยังแต้มได้บ่
ยิ่งไว้ก็ได้ลุงมันยิ่งใจฝา
ฮะ
ลดระดับลงมา
รางน้ำนะ
ยิ่งใจฝาไปห้องเอา เพราะมันจะได้ผีเด้ ถ้าเจ้าบ่ยิ่งไฟฟ้าไว้ มันต้องได้แต้มผีลงมาอีกได้รับเป็นช่วงเป็นช่วงไปได้ช่วงละเมตรสองเมตรไปได้ เจ้าต้องวัดแล้วก็ค่อยฉากตัวนี้ก็ได้ เจ้าเฮ็ดฉาก
โอ้
เฮ็ดฉากรับฉากรับ
มาแล้วพี่น้องเอ้ย
มันจะได้ตัดทีเดียวแล้วก็จะให้เจ้าเชื่อมแต้มเชื่อมอยู่เพิ่มสิ
มืด มืดมากๆเลย นะทุกคนเลย ทำอีกแล้วนะทุกคนนี่
อันนี้
นะมืดไปหมดเลยนะเนี่ย
158
ตกหนักไหมนะรู้นะ
กี่เด้อ
เชื่อมมีด้านบนไหมครับพี่
อันนี้ก็จะเป็นชั้นสองนะคะ
58 ไปเส้นหาเส้นบ่
ชั้นสอง ส่วนด้านล่างนี้นะก่อบล็อกนะคะ
หาเส้นบ้าน
เหลือแค่ฉาบเนาะ
หาเส้นเหรอ
หาเส้นกับ
ช่องลมก็ใส่แล้วหน้าต่างก็ใส่แล้วนะคะส่วนตรงจุดตรงนี้ก็ยังไม่ก่อนะ
หน้าตามมา ตามมา
ภาษาไปดีกว่า
น่าจะใส่เป็นช่อง เขาเรียกว่า อะไรนะบล็อกแก้วหรือเปล่าไม่แน่ใจนะ
ฉากรับเอา
เอ๊ะรถเชื่อมมันยุดเรื่องรถไถเห็นบ่โอ้
ลุงช่างก็ เป็นที่รางน้ำก่อนนะเพราะว่า
เปียกแล้วมั้งค่อยว่า
น้ำนะมันจะได้ไม่ต้องซึมเข้าไป
น่าจะประมาณนั้น
บ่บอกเปียก
ในห้องนะคะ
ตัวนี้เท่าไหร่ยาวเท่าไหร่พัน
ไม่งั้นมันก็จะ
ตัดแล้วบ่ โอ้ยจะอีหยังแต่อีหยังนะสู้น่าสิเก็บในกระบอกนะโอ้ย
เข้าไปในข้างในนะ น้ำมันก็จะ นะปูกระเบื้องไม่ได้นะ FC
เก็บแน่นี่เนี่ยถังนี่ เก็บแน่ ตัวนี้สร้างอะตัวใดใส่แล้วเก็บแน่ข้างหน้าเลย อันตัวเมียได้แล้วอายสิเฝ้าไปนอนนำ
อืมมีความสุขนะ
ก็ล่องไปที่ตีตัวแดนได้ดำ
ไม่ดังเลยเนาะ
หมดแล้วเนาะ
ยังไงนั่นเดียว
พี่บอกเนี่ยบอกก็แม่นข่อยเลยเนาะ
งานนี้ดำโดนเต็ม
ดำทำอะไรถึงโดนเต็มเต็ม ดำดำดำ
เรียกว่า
คลิปนี้ขอบคุณที่ทุกท่านมากค่ะ
อ่านกอดปากเบิดบานนี่ เก็บพักกระบาล
ขอจบคลิปไปเพียงแค่นี้นะคะลุ้นกันว่าเราจะทันกันไหมลุงจะทันกันไหมนะคะทุกคน
สำหรับติดตามนะคะ กันต่อนะคะสำหรับคลิปนี้สวัสดี